อืม
จุดขายใหญ่ก็หลวงพ่อเรานะฮะหลวงพ่อโสธรนะฮะ
เอออ่าฮะอ่าฮะห้อยอยู่เนี่ยห้อยอยู่
แล้วก็นี้ หลวงพ่อโสธรนะฮะก็คราวนี้ท่านเรามีตลาด
<laughs> ฮะ อืม
มีแบบตลาดโบราณ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้คนพยายามจะ
อืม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 
ไปเที่ยวตลาดโบราณ แล้วก็มีตลาด
อ๋อฉะเชิงเทรามีตลาดโบราณอยู่ที่ไหนฮะตรงไหน
มี ตลาดโบราณก็มีอยู่ 3-4 แห่งนะฮะก็มีตลาดที่นครนเขตตลาดโบราณนครนเขต
อ่าโอเคเอออ่าฮะอ่า
นะฮะ แล้วก็ตลาดคลองสวนนะครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่เคยไป
ตลาดคลองสวนแล้วก็ตลาดบ้านใหม่แล้วก็ตลาดบางคล้านะฮะแล้วผมคุยฟังบอกว่า
ฮะ อ่าฮะ อ่า
ผมก็คุยกับทางตลาดคลองสวนเนี่ย
อืม
ตลาดคลองสวนเนี่ยท่านเชื่อไหมเป็นตลาดเดียวในเมืองไทย
อืม
เป็นตลาดเดียว2จังหวัด
เออเหรอ
จริงครับ
ฮะ
มีตลาดเดียวในประเทศไทยตลาดเดียว2จังหวัด
มีเขตแดนให้เห็นเลยดิ
คือ มันเขตติดระหว่างบางบ่อ
อ่าฮะ
อำเภอบางบ่อกับบ้านโพอำเภอบ้านโพ
อ่าฮะ ฮะ
ซึ่งท่านข้ามสะพานไปเนี่ยเท่าห้องเนี่ย ท่านก็จะข้ามไปเขตหนึ่ง
ฮะ
นั่นตลาดเดียว2จังหวัด
อ่าบางบ่อจังหวัดชน
นะเขาจะ บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะ
สมุทรปราการ
กับอำเภอ
สมุทรปราการ อ่าฮะ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ตลาดเดียว2 จังหวัด
นาโลอ่า
ก็เป็นวิถีธรรมชาติแบบห้องแถวโบราณ นะฮะห้องแถวโบราณ
อ่า อืม
นะฮะ อย่างตลาดบ้านใหม่นี่ท่าน
อืม
ทางเทศบา
อืม
ลโดยท่านกลยุทธ์ฉายแสงก็
อืม
ทำจนดีแล้วตอนนี้
อ่า
ก็มีเรือเชื่อมโยงจากวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยไปขึ้นที่ตลาดบ้านใหม่
ครับ ครับ
ให้ตลาดบางคล้าก็โอเคแล้วคราวนี้ตลาดนครเนื่องเขตเนี่ย
เออ เออนี่ตลาดนครนเขตนี่นานเหมือนกันแล้วเนี่ยใช่ไหม
คือ ไม่ผม
สักพักไหม
คือสักปีกว่าฮะเพราะว่าตลาดนครเนื่องเขตเนี่ย
ฮะฮะ
ก็ท่านนายกเทศมนตรีตลาดนครเนื่องเขตเนี่ย
เออ
ก็เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่นี่
อืม
เขาก็จะสร้างที่นี่ขึ้นมาเขาก็เปิดตัวมาเพื่อประมาณมิถุนายนเมื่อสักปีที่แล้ว
อืมอืมอืมเออผมได้ยินชื่อผมก็เลยนึกว่าเออโอเคผมรู้แล้วอ่า
นะฮะปีที่แล้ว นะฮะ แล้วคราวนี้พอสิงหาคมเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็ไปร่วมกันพัฒนา
ฮะ อืม เพราะตลาดพวกนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องมีบทบาทไหม
ไม่ฮะเราดูเฉพาะตลาดนครเนื่องเขตเนี่ย
อืม
คือเราใช้ แนวคิดว่าเป็นย่านการค้า คือย่านการค้าเนี่ยก็บอกว่าเป็นย่านการค้าย่านการค้าเนี่ยอาจจะมี3อย่าง
ครับ
นะฮะว่าอันที่หนึ่งเป็นย่านการค้าที่แบบขายสินค้าอย่างเดียวเลยเหมือนโบเบ้ขายเสื้อผ้าอย่างเดียว
อืม อืมอืม
นะฮะอีกงานหนึ่งก็เป็นตลาดย่านการ
เป็นตลาดเฉพาะไปอืมอืม
ค้าที่แบบว่ามีตลาดมีสินค้าหลากหลาย
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็หรือย่านการค้าแบบตลาดโบราณ
อืม
คราวนี้กระทรวงพาณิชย์ก็แบบว่ามานำร่องที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
อืม
ก็ให้ทำเรื่องย่านการค้า
อืม
ผมก็ทำเรื่องตลาดโบราณนครเนื่องเขตเนี่ยก็ไปพัฒนาตามแนวทางที่กระทรวงพาณิชย์ให้ไว้ก็คือสิ่งแรกที่ผมเข้าไปช่วยนายกก็คือ
อืม อืม
เราก็ต้องไปสำรวจข้อมูล
อืม
สำรวจความต้องการเขาว่าทำไง
อืม
แล้วก็จากไอ้ความต้องการเขาเนี่ย เราก็เอามาพัฒนาคนเขา
อืม
เอาวิทยากรไปเอาไปอะไรไปทำแผนผังทำให้จัดอะไรเป็นระบบ
อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายสุดเราก็ไปจัดงานอีเวนต์
อืม โปรโมทขึ้นมา
แล้วก็ เราก็มีสื่อประชาสัมพันธ์
อืม อืมอืม
นะฮะ ก็จากเดิมอ่ะท่านตอนที่เปิดครั้งแรกเนี่ยมีผู้ประกอบการเนี่ย17 ราย
อืม
17 รายยอดขายได้ 70,000 อาทิตย์ละ 70,000 ณวันนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการเนี่ยประมาณ200
<laughs>
ราย
โอ้โห
ยอดขายอาทิตย์หนึ่งประมาณ 5-6 แสนล้าน 5-6 แสนบาท
เออ แสดงว่าโอเคเลย
มันโอเคแล้วฮะตอนนี้แล้วก็เป็นวิถีธรรมชาติแล้วก็เราก็กับทางท้องถิ่นเนี่ยเราก็ช่วยกัน
ฮะฮะ
แล้วก็ทางจังหวัดก็มาช่วย
อืม
ผมก็คุยกับทางจังหวัดบอกดีถ้าทำไอ้นี่
อืม
work ได้
ฮะ
ถ้าเศรษฐกิจดี
ฮะ
ความมั่นคงดีไปด้วยเพราะปัญหาเรื่องปากท้องไม่มีเนี่ย
ฮะ ใช่ก็ไม่มีไอจีปล้นก็น้อยลงฮะ
มันจะดีไปหมด ที่ปล้นกันน้อยลง
ฮะ
ก็
สร้างยากไหมตลาดเนี่ย
ยากมากครับท่าน
อืม
ยากจริงๆยากมากๆ
แล้วมันอย่างนี้มันสร้างจากแทบจะไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
คือไม่มีอะไรเลยแต่คราวนี้คือเราก็ได้
ฮะ คือก็มีเมืองเล็กๆแหละใช่ไหมมีชุมชนอยู่
ครับแต่เรามีต้นทุน
อืม
คือ ไอ้ห้องแถวโบราณริมน้ำของเราอ่ะ
คือมันมีของดีอยู่
มันมีของดีอยู่แล้ว
ครับ
ของดีอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วอย่างที่ว่าเราก็มาคิดกลับกันอย่างที่ผมเรียนท่านสุวนันท์อ่ะ
อืมอืม
บอกไหนใครเขาว่าเป็นวิกฤตใช่ไหม
อืม
เราเอาใกล้กรุงเทพเนี่ยมาเป็นโอกาสเราก็ได้
อืมอืม
เขามาแวะเราหน่อยนะแวะเราหน่อยมาซื้อของ
อืม ไหนๆก็ไม่ค้างแล้ว
ไหนๆก็ไม่ค้างคืนแล้วใช่ไหมท่าน
<laughs> ฮะ
ไหนๆก็ไม่มาเย็นกลับเช้าอยู่แล้วก็มาค้างคืนกันละมาเดินตลาด
อ่าอ่า มาเดินตลาด
แต่เขา happy เพราะว่าตลาดที่ผมทำเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจะมีสองฝั่ง
อืม
แล้วตอนนี้มัน มีสะพาน3สะพาน
อืม
เหมือนเดินวนได้เลยท่าน แล้วก็มีหลากหลาย
อืมผมต้องไปเที่ยวสักทีหนึ่งมีคนมาบอกผมทีนึงแล้วอืม
แล้วมันธรรมชาติจริงๆนะท่าน เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมไปมา ไปซื้อตะไคร้มา10 บาท
อืม
สักกิโลหนึ่งมั้ง
อืม
แล้วก็เนี่ย แล้วคนแปดริ้วเนี่ยท่านขยันแล้วก็ฉลาด
อืม ฮะ
ไอ้คันนานี่เขาไม่ทำคันเล็กๆท่าน
ครับ
ก็ทำคันใหญ่ๆ
อืม
ปลูกข่าปลูกตะไคร้
อ๋อ
ปลูกอะไรเนี่ยแล้ว
ไร่นาสวนผสมจริง
ใช่แล้วเย็นเขาก็เก็บมาขายที่ตลาด
ๆอืม อืม
มีแม้กระทั่งใบมะลุมมีไอ้ผักพื้นเมืองทั้งหลายอ่ะท่าน
ฮะฮะน่าสนุกน่าสนุก
แล้วในตลาดนั้นมันแล้วก็มีบางคนเนี่ยเขาก็พายเรือมาขายของ
ฮะ
แล้วก็เป็นธรรมชาติจริง
แต่เก่งนะจากไม่กี่หมื่นบาทเป็นหลายแสนบาท ในไม่เวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยปีหนึ่งอะ
ก็ ในเวลาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนี่ย แล้วก็จากอะไรนะจาก10กว่ารายเป็น 200
17 รายฮะเนี่ย
ฮะ มาจากไหนครับมาจากไหน200กว่ารายมาหรือคนแถวนั้น
ก็คือ
พอเห็นโอกาสก็เลยมา
เราก็บอกคนแถวนั้นก็เห็นโอกาสเลยฮะท่าน
อืมอืม
เราก็บอกว่าเราต้องให้โอกาสทุกคน
อืม
ในเขตเทศบาลเนี่ยเราบอกมาขาย
อืม
ก็นายกเทศมนตรีก็จึงเชิงบังคับด้วยบอกว่า
อืม
ถ้ามีบ้านอยู่นั่นเปิดบ้านขายอะไรก็ได้ โอ้
อืม
ขายอะไรก็ได้นะ
แสดงว่านายกต้อง active
active นายกเราก็ไปสนับสนุนเรื่องวิชาการเรื่องการจัดงานอีเวนต์การทำสื่อประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ย มันก็โอเคแต่ผมว่านะ
แต่มันก็ต้องทันถึงแม้จะเป็นตลาดโบราณตลาดอะไรแต่การค้าขายมันก็ต้องทันสมัยพอสมควร
ทันสมัยฮะ
ใช่ไหม
ทันสมัยฮะก็โอเค
ท่านต้องไปแนะนำ
ต้องไปแนะนำว่าโอเคทำยังไง พอดีผมก็แนะนำเขาเอาวิทยากรดีๆนักการตลาดมือดีๆว่าโอเคคุณต้องทำยังไงทำยังไงให้ขายดียิ่งขึ้น แล้วก็ความซื่อสัตย์ความอะไรมันต้องมีเพราะจรรยาบรรณของนักการตลาดต้องมีเราก็ไปแนะนำเขาตรงนี้เราก็ไปช่วยทำเขาแบบว่าให้เหมือนเป็นอินเตอร์หน่อย
ครับ
คุณผมก็ไปทำผังให้เขาหน้าตลาด ทำผังว่าโอเคโซนนี้ไปตรงนี้คุณจะเจอร้านอะไรบ้าง อะไรบ้างไว้ทางนี้
เป็นเหมือนกับแผนที่ให้ดู
แผนที่ให้ดู
แผนผังให้ดู
เราก็ไปทำ
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจำเป็น
มันจำเป็นฮะ
ซึ่งบางทีถ้าชาวบ้านกันเองอาจจะไม่แน่ฮะกระทรวงก็เข้าไปช่วย
กระทรวงช่วยตรงนี้ครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องอะไรสื่อประชาสัมพันธ์
ครับ
ผมก็ทำเป็นแบบแก้วบ้าง แล้วก็ทำเสื้อเป็นเสื้อเป็นประชาสัมพันธ์เป็นเสื้อแบบเสื้อโบราณนะฮะเสื้อคอกลมโบราณแล้วก็พิมพ์อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ใส่เหมือนกันทั้งตลาดนะมันก็ดูดีใช่ไหม แล้วผมมี
พาณิชย์จังหวัดนี้ทำหลายอย่างนะ
แล้วผมก็มีอะไรล่ะไปรษณีย์บัตรทำไปรษณีย์บัตรเดี๋ยวผมจะให้คุณโซนันไว้ดู คืออันนี้ผมได้มาจาก ผมลงทุนน้อย ผมก็จัดงานอีเวนต์ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็บอกเอ๊ะเราจะทำอะไรต่อดีผมก็ไปคุยกับทางราชภัฏ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมประกวด ภาพวาดกับภาพถ่าย นะ ภาพวาดภาพถ่ายของตลาดเนี่ยแล้วเอามาแล้วก็บอกว่าไอ้ลิขสิทธิ์ที่ได้รางวัลที่1 ถึง 3เนี่ยเป็นของผมนะ แล้วเสร็จแล้วก็ได้รูปสวยประทับใจมากเลย แล้วผมก็มาทำเป็นไปรษณีย์บัตรแล้วก็ตอนนี้ก็แจกอยู่แต่แจกผมให้ทางเทศบาลแจกแบบมีเงื่อนไขนะไม่แล้วไม่ใช่แจกฟรีแบบให้เขามีคุณค่า บอกคุณอาจจะต้องสแตมป์2 ล้านนะถึงจะได้ไปรษณีย์บัตรใบหนึ่งเนี่ย แต่รูปมันน่าใช้นะท่าน คือตอนนี้
แสดงว่าพาณิชย์จังหวัดนี้ต้องรู้การตลาดพอสมควรเลยนะ
ต้องรู้ว่าต้องรู้มากเลยว่าโอเค
ขายของไม่เป็น
ไม่
ขายของไม่เป็นแล้วพ่อค้าเขาว่านะ
เขาว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ราคารู้พื้นฐานของเขาแล้วเราทำ เราจะบอกว่าไอ้สิ่งที่สำคัญสุดเราต้องรู้ชัดเจนที่สุดว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือใครลูกค้าเราคือใคร ถ้าเรา declare ลูกค้าผิด เราก็ไปไม่ถูกทางแล้ว
เราไปตลาดเขาพังขึ้นมา
ตลาดเขาพังไปเรายุ่งเลย
กระทรวงพาณิชย์เขาว่าแต่นี่ประสบความสำเร็จ
ครับประสบความสำเร็จ
ฝีมือท่านพาณิชย์กับชาวบ้านช่วยกัน
ชาวบ้านช่วยกันแล้วทางกระทรวงสนับสนุนเยอะมากนะก็
ทางกระทรวงต้องช่วยอยู่แล้ว
ทางกระทรวงต้องช่วย
ครับผม
ก็
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อเพราะพาณิชย์จังหวัดนี้มีความท้าทายหลายด้านหลายมิตินะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมช่วงหน้ามาคุยกับท่านพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราคุณสุวพรรณ มลิลากันต่อนะครับเพราะว่าพาณิชย์จังหวัดเนี่ยผมอยากจะถามว่าความท้าทายของการเป็นพาณิชย์จังหวัดมันคืออะไรแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมเองมีลูกมีหลานอยากให้มาอยู่กระทรวงพาณิชย์อยากให้เป็นพาณิชย์จังหวัดเนี่ยควรจะทำอย่างไรหรือท่านเอง คิดว่าพาณิชย์จังหวัดน่าจะทำอะไรให้ท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามท่านด้วยเพราะท่านใกล้ชิดประชาชนอยู่นะครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราคุณสุวพรรณ มลิลาคุณสุวพรรณเอา แบบนี้ไปรษณีย์บัตรมาให้ดู
ครับ
แต่นี่คือตลาด
ตลาดครับ
ที่เมื่อกี้คุณสุวพรรณอธิบายอยู่นี่คือเรือนเก่า
ครับเป็นเรือนเก่าฮะ
อ๋อแล้วนี่มาปรับปรุง
ครับก็ไม่ได้ปรับปรุงครับก็แบบสภาพ
คือสภาพเก่าเลย
สภาพเก่าเลยฮะ
แต่ท่านไปแนะนำวิธีค้าขายวิธีทำตลาด
ทำตลาดให้เขา
เมื่อก่อนเขาก็อยู่กัน
เมื่อก่อนก็อยู่กันเมื่อก่อนแบบว่า มีคนในท้องถิ่นบอกว่าถ้ายิงปืนไปในตลาดเนี่ยยังไงก็ไม่โดนคน มันโลกขนาดนั้นแล้ว
มันโล่งขนาดนั้นตอนนี้ยิงอะโดนแน่
โดนแน่ตอนนี้โดน
อย่าไปยิงนะฉะเชิงเทราคนดูเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นภาพที่อันนี้น่าสนใจเพราะอันนี้เป็นภาพที่
ชนะเลิศ
ให้ประกวด
ชนะเลิศภาพวาดประกวดที่หนึ่งนะฮะเนี่ย
เนี่ย
ตลาดโบราณ
ตลาดโบราณเด็กๆก็วาด
คนที่ได้รับรางวัลรู้สึกอยู่ราชภัฏอยู่เกี่ยวกับจิตรกรรม
สวยสวย
เขียนได้สวยมากเลยฮะเนี่ย
นี่ก็คือไปรษณียบัตรนะต้องไปเที่ยวกัน
ครับไปเที่ยวกันไปเที่ยวตลาดนี้แล้วก็ถ้ายังไงก็ ถ้าอยากได้ไปรษณียบัตรก็ลองขอไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้
ขอมาที่ท่านละเดี๋ยวจดชื่อท่านไว้
ครับ
นะครับมีเว็บไซต์เดี๋ยวขึ้นให้อยู่แล้วนะเว็บไซต์ของกระทรวงซึ่ง slash จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
นะครับท่านพาณิชย์จังหวัดนี้ผมฟังแล้วตั้งแต่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
ครับ
มาถึงตรงนี้มันหลากหลายมากเลยนะทั้งอุตสาหกรรมทั้งเกษตรทั้งบริการ
ครับ
แนะนำให้เขาทำตลาดให้ค้าขายก็ต้องทำการตลาดเองก็ทำในโปสการ์ดอย่างเงี้ย
ครับ
ทักษะจริงๆแล้วมันมาจากไหนของพวกนี้ในตัวท่านเนี่ย
ก็คือ อันที่หนึ่งก็คือตอนเรียนหนังสือมานะผมจบเศรษฐศาสตร์นะอันที่สองก็คือ
ตรง field
ตรง field อันที่สองก็คือว่าคงจะเป็นประสบการณ์นะสะสมมาผมทำงานมา30 กว่าปีก็สะสมมา
ครับ
สะสมมา
ท่านนี่ลูกหม้อกระทรวงเลย
ครับอยู่กระทรวงพาณิชย์มาตลอด30 กว่าปี
แล้วกระทรวงพาณิชย์นี่ออกปั๊บเขาให้ออกต่างจังหวัดเลยป่ะ
ไม่ครับผมออกต่างจังหวัดประมาณ10 ปี10 กว่าปีแล้วนะ
ก็ถึงจุดหนึ่งก็ต้องมีทางเลือกตัวเอง
ก็เลยแบบอย่างเรียนท่านนอกจอไว้บอกว่าโอเค ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วชักติดแล้ว เป็นคนต่างจังหวัดมันมีความสุขดี
จริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมเนี่ย
ครับ
บ้านอยู่กรุงเทพ
บ้านอยู่กรุงเทพฮะ
แต่พอเป็นคนไปต่างจังหวัดผมไปอยู่ต่างจังหวัดผมยังไม่อยากกลับเลยกรุงเทพมันน่ามันแออัด
แออัด
แต่อย่างเงี้ยมันเป็นงานที่มันผมฟังดูแล้วมันไม่ใช่งานราชการปกติอ่ะ
ครับ
มันเป็นงานเหมือนกับต้องอยู่กับชุมชนอยู่กับประชาชนทั้งตลอด
ใช่ฮะ
7 วันเลยเนี่ยตลาดมันเปิดมันไม่ได้ปิดไม่มีวันปิดเนี่ย
ตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
นั่นน่ะสิท่านก็ทำงาน7 วันดิ
เราก็ไปดูด้วยไปช่วยเขาดูด้วย
ความคาดหวังของชาวบ้านกับพาณิชย์จังหวัดมันคืออะไร
ชาวบ้านเนี่ยเขาคงคาดหวังเกี่ยวกับว่าโอเคว่า เขาน่าจะซื้อของได้ในราคาที่เป็นธรรม นะอันที่หนึ่งที่เรา
เขาอยากจะให้ท่านดูแลตรงนั้น
ให้ดูแลตรงนี้นะว่าดูแลไปให้ อันที่หนึ่งขายของก็ได้ราคา
ขายของต้องได้ราคาอันนั้นแน่นอน
แล้วซื้อของก็เป็นธรรม
ซื้อของก็ต้องราคา
ในราคาที่มัน
เหมาะสมหน่อย
เหมาะสมหน่อย
ไอ้อย่างนี้แบบเวลามันมีวิกฤตที่เป็นระดับประเทศ เช่นน้ำตาลแพงไข่แพงอะไรพวกนี้ท่านก็เหนื่อยเหมือนกันสิ
ก็เหนื่อยฮะก็เหนื่อย
เพราะมันก็ไม่บางทีก็ไม่ใช่ความผิดท่าน
ไม่ใช่
แต่มันขึ้นทั้งประเทศ
ครับ
ท่านก็ต้องอธิบาย
เราต้องอธิบายให้ฟังว่าโอเคว่าทำไมมันแพง แล้วณวันนี้เราจะเยียวยาเขาได้ยังไง สมมติว่าถ้าน้ำตาลแพงตอนนี้โอเคว่าแต่ยังไงเราก็ต้องติดต่อกับกรมค้าภายใน ขอโควต้ามาหน่อยมาช่วย เปิดขายของที่หน้าศาลากลางหรือหน้าออฟฟิศเราเนี่ยก็เยียวยาก็ไปได้หน่อย
ก็มีพวกธงฟงธงฟ้าอะไรมาอะไรพวกนี้
มีธงฟ้ามาช่วยเรา
ฮะฮะแล้วก็เป็นหน้าที่เรา
เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วครับท่าน
เพราะฉะนั้นโอ้โหเขาคาดหวังถ้าขายก็ขายของของเขาก็ต้องได้